Knock Out ภารกิจพิชิตบ้าน
ค่ะ
หลังจากนั้นปุ๊บผมถามว่าแล้วจับมือเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ผู้หญิงบอกว่าห้าปี
อ่า โอ
แล้วถ้าจะมีอะไรกันเนี่ยผมมองว่ามันยากมากผมก็เลยคิดว่า
้
โอเคก็คือไม่เอาแล้วคนนี้
ตัดไปคนนี้
ตัดไปปุ๊บผมก็โทรหาเขาใหม่ว่าเออมีรุ่นน้องพยาบาลไหมเขาก็เลยให้เบอร์ ให้เบอร์คนนี้มาซึ่งเขาเองเขาบอกผมว่าคนนี้หยิ่งมาก
ส่งเหยื่อมาซึ่งเป็นเพื่อนฉันส่งเหยื่อมาให้กับ
เป็นรุ่นน้อง
คุณสัน
ใช่ซึ่งผม
ไอ้นี่ก็ไม่รู้อิโนอิเน
เขาโทรมาก็อ้าว
ครับ
ก็ไม่รู้เลย
ครับคือผมคบใครต้องได้ไงครับ
อ๋อแล้วนี่ไงเขาถึงคบใครต้องได้
ก็คือได้
เขาชัดเจน
ลองคบกับผมบ้างไหม
ครับ แนวแนวนี้มีเข้ามาเยอะ
ไม่เอาแล้วนี่ไม่เอาโอเค
แต่แต่ผมไม่ผมผมผมไม่เอาครับ
ไม่โอเค อ่ะโอเคตัดเลยขาดเลย
ค่ะ
ครับทีนี้ผมก็คิดว่าคนนี้ก็คงไม่ยากแล้ว
ค่ะ
อ่าถ้าเราจะมุ่งมั่นเนี่ยครับ
อืม
แต่มันกลายเป็นว่า ทำไมมันยากยากเพราะอะไร
อ้าว เลยสามเดือนหรือยังคะตอนนั้น
ตอนนั้นเลยสามเดือนสี่เดือนแล้วหนึ่งปีแล้ว
อ๋อเหรอ
หนึ่งปี
ทั้งทั้งที่ผมเนี่ยนะเขาไปเที่ยวผมก็คิดว่าต้องได้
ตอนนั้นเหมือนนัดนัดกันไปเที่ยวค่ะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าคือเหมือนเราไปพักผ่อนนะคะเพราะว่าเราเหมือนเราเราก็หยุดคือตอนนั้นเหมือนคบกันก็
ปี
ระยะนึงนะระยะหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็คือ
ครับเป็น
ประมาณนั้น
คบกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
ปีเป็น
ค่ะใช่
เป็น
ล่ะ
ใช่
ปีแล้ว
เป็นปีครับ
แล้วใช่ค่ะ
อ่า
ซึ่งก่อนอันนี้ไม่เคยยอมเขาทำยังไงเราไม่เคยยอมให้กับเขามาก่อนเลย
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
มากสุดคืออะไรคะจับมือลูบ
ไม่ยอม จับมือ
จับจับมือ
ผม ฮะ
เราก็เป็นลูกผู้หญิงอะค่ะ
ค่ะ
อืมก็ก็อย่างน้อยมันก็ต้องรักนวลสงวนตัวบ้างอะค่ะอืมค่ะ
อ่า
ถ้าแต่งแล้วเนี่ยมันง่ายมากเลยนะพ่อแม่ไม่ว่าคือผมมามองเรื่องเซ็กเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องสำคัญ
นะ นะฉันขอโฟกัสเรื่องนี้ อันดับหนึ่ง
สำคัญ
อันดับหนึ่งแต่ที่ประทับใจคือหนึ่งนิสัยนะครับ
อ่า
คือผมไม่เคยเจอผู้หญิงอย่างนี้ที่เขารักศักดิ์ศรีตัวเอง
ค่ะ
อืม
นี่
อ่าแล้วเขามองว่าเขาไม่จำเป็นต้องยอมผู้ชายตลอด
ค่ะ
เออผมก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเรามีลูกกับเขาเนี่ยเขาน่าจะสอนลูกได้
เออ
จริงๆต้องบอกงี้คำแบบบ้านๆเลยเนาะผู้ชายอ่ะทั่วไปอ่ะเขาอยากแต่งงานเพราะว่าอยากมีเมียเป็นของตัวเอง
อืม
นึกออกไหมคะการที่ผู้ชายสักคนหนึ่งจะไปนอนกับใครไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากคุณทิพย์ต้องทำต้องต้องเข้าใจเรื่องนี้ใหม่อย่างหนึ่งว่าโอ้ไม่ได้แต่หมอยังชื่นชมเขามากอย่างหนึ่งคือคนนี้เขาเป็นคนสุดๆกับทุกเรื่องอะ
ครับ
ทุกเรื่องจริงๆเขาเป็นคนเนาะภาษาฝรั่งเขาเรียก ambitious ทะเยอทะยานพอแปลว่าทะเยอทะยานคนไทยรู้สึกว่ามันเป็นเชิงลบ
อ่าใช่ครับ
แต่จริงๆในคนฝรั่งเวลาบอกว่าคนนี้ ambitious นะเป็นคำชมนะคะเนาะหมอมองว่าเขาเป็นคน ambitious
อาจจะมีอะไรที่เรายังไม่เคยคุยกันครับได้ได้คุยผมก็ต้องปรับผมมองว่าผมต้องปรับอีกเยอะมันต้องปรับทุกวันเพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนทุกวันเลย
อ่า
อืม
Knock Out ภารกิจพิชิตบ้าน